โอเค Google ปิดห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังปิด
โอเค Google เปิดห้องนั่งเล่น
ได้เลย กำลังเปิด
เป็นยังไงคะ นี่คือการยกตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ Smart Home ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการบ้านสร้างสุข รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับบ้านดีสร้างได้ วันนี้ทุกคนอยู่กับหญิงพิชมนเรืองชา Living Experience Designer ประจำการที่ SCG Experience แห่งนี้ค่ะ และก่อนจะเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับบ้าน Smart Home นะคะ หญิงขอฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือ YouTube Channel เพียง search คำว่า SCG Experience และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หญิงได้ฝากเอาไว้ถึง 2 หมวดด้วยกันเกี่ยวกับบ้าน Smart Home Smart Life วันนี้หญิงจะมาเล่าอีก 2 หมวดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Energy Saving System ประหยัดพลังงาน ป้องกันงบบานปลายสำหรับเจ้าของบ้านที่ต้องการประหยัดพลังงาน อุปกรณ์ในกลุ่มนี้สามารถช่วยท่านได้ค่ะ เพราะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมและตรวจสอบการใช้พลังงานภายในบ้านค่ะ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่ได้จากอุปกรณ์นี้ ไปช่วยในการวิเคราะห์และปรับปรุง ประสิทธิภาพการใช้พลังงานในบ้านได้อย่างเหมาะสม อุปกรณ์ที่หญิงพูดไปนั่นก็คือ อุปกรณ์การวัดปริมาณการใช้ไฟฟ้า หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับการรั่วซึมของน้ำและนี่คือ 2 อุปกรณ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานภายในบ้านให้ดียิ่งขึ้นนะคะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับเจ้าของบ้านที่ขี้เหงา อุปกรณ์ในกลุ่มนี้สามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ และยังสร้างความบันเทิงภายในบ้าน ด้วยระบบที่เราเรียกว่า Lighting and Entertainment System Gadget cool ๆสำหรับคนขี้เหงาค่ะ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศให้ไม่ซ้ำซากจำเจ อีกทั้งยังสะดวกในการใช้งาน เนื่องจากมีหลายประเภทให้เลือกสรรตามความเหมาะสมของพื้นที่ในบริเวณต่างๆ อาทิเช่น ห้องดูภาพยนตร์ หรือห้องรับประทานอาหาร และห้องนั่งเล่น หรือท่านใดที่ชอบระบบแสงสีเสียงก็สามารถติดภายในห้องนอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้การเลือกใช้อุปกรณ์ในกลุ่มใดๆนั้น อาจจะต้องมีการเตรียมพื้นที่ตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะอุปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ อุปกรณ์บางประเภทอาจจะมีข้อจำกัด หรือติดตั้งกับระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดังนั้นจึงควรวางแผนการติดตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ และนี่คือ 4 หมวดนะคะ ในการทำบ้านให้ smart ค่ะ 1. Comfortable System 2. Security System 3. Energy Saving System และ 4. Lighting and Entertainment System Gadget ค่ะ เพียงเท่านี้บ้านธรรมดาก็จะกลายเป็น Smart Home Smart Life แล้วนะคะสำหรับวันนี้รายการบ้านสร้างสุขบ้านดีสร้างได้ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ หรือติดตามเรื่องราวดีๆ ของเราผ่าน Facebook Fanpage SCG Experience และอีกช่องทางอย่างใกล้ชิดค่ะ คือ Line Official SCG Experience เพียง search คำนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หญิงขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค Google ปิดห้องนั่งเล่น
เลยกำลังศึกษาความ5อย่าง